รออีก บอกเมื่อไหร่จะได้สักทีสามีเขาก็ยังรอใจจดใจจ่ออยู่ว่า เมื่อไหร่จะได้บัญชีสักทีจะได้โอนเงินเข้าค่ะก็ วัดศุกร์ก็ไม่ได้ใช่ไหม อามาวันเสาร์อาทิตย์อีกวันจันทร์ก็ยังไม่ได้อีก พอตอนบ่ายๆเขาก็เปิดบัญชีได้สามีก็ ขอสามีว่า ขอเงินสักหมื่นดอลลาร์ได้ไหม เขาก็ตกลงทันทีเลยค่ะโดยโดยที่ ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะเพราะว่าเขาบอกถ้าทำให้เธอมีความสุขฉันก็พร้อมจะช่วยเขาก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีวัด แล้วก็ครั้งต่อมา ก็โอนเข้ามาอีก สองหมื่นห้าพันดอลลาร์ แล้วก็เป็นเงินรวมรวมก็ประมาณ เกือบสามสามล้านกว่า
สามล้านกว่า
ค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็ฝันอีกค่ะฝัน คือคือฝันบ่อยๆเลยค่ะ เออตอนตอนครั้งสุดท้ายที่ฝัน ถ้าถ้าใครไม่เชื่อเนาะบางคนก็อยากจะไม่เชื่อแต่ราตรีเชื่อเพราะว่า เราสัมผัสได้เราเห็นเหมือนกับเราก็ไม่ใช่คนตาทิพย์นะแต่แต่เรามองเห็นว่า พ่อปู่ศรีสุโธจะอยู่ที่ต้นไทร ท่านขอบคุณว่าที่มาสร้างวัดนี้ให้ท่านบอก ท่านบอกว่าราตรีเป็นลูกสาวของท่านเป็นลูกสาวของแม่ย่าศรีปทุมมาท่านบอกว่าขอบคุณนะลูกที่มาสร้างวัดนี้ให้คือสิ่งที่ลูกทำเนี่ยดีที่สุดแล้ว แล้วก็ อีกไม่นานก่อนจะมาถึง เมืองไทย ก็ฝันเห็น หลวงปู่ศรีสุโธท่านก็เลื่อยตามลำตัวเราขึ้นมา เลื่อยแบบเราก็มีความสุขนะไม่ท่านไม่ได้ทำให้ว่าเราแบบว่ากลัวหรืออะไรท่านก็บอกว่า ข้าคือปู่ศรีสุโธ เราก็เลยเชื่อเลยแล้วก็มีคนทักมาว่า ราตรีแต่แต่ชาติปางก่อนอ่ะเป็นลูกสาวของท่าน ก็เลยแบบว่าเชื่อทุกอย่างเพราะว่าในความฝันของตัวตัวเองมันก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีคนทักมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้หลังจากทำบุญเสร็จก็จะเดินทางไปที่คำชะโนดจะไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าจะไปหาท่าน ก็บอกน้องสาวว่าถ้าไปไม่ถึงจะไม่กลับ แต่วันนี้ก็จะเดินทางไป แล้วนี่นี่คือคร่าวๆถ้าถ้าเล่าไปอีกมันก็ยาวนานกลัวว่าทุกคนจะเหนื่อย
ขอบคุณสองแม่แม่รักสองแม่
ค่ะใช่ค่ะแล้วขอบขอบคุณสองแม่นี่ take care ดีที่สุดเลยค่ะทำกับข้าวให้ทานทุกวันเลย
แม่ครัวด้วยค่ะแม่ครัวดีมาก
ครัว ค่ะต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะขอขอบคุณลุงพลป้าแตน แล้วคนที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็น้องชายน้องอนุวัฒน์เป็นคนที่สื่อสารงานให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือพอบอกน้องเขาทำอะไรบอกน้องทำอย่างนี้อย่างนี้ให้พี่หน่อยนะบอกเขาก็โทรไปเขาบอกพี่จะทำยังไงเอาอย่างนี้อย่างนี้ไหมก็เลยบอกตามใจน้องแล้วแต่น้องจะทำเพราะพี่ว่า เงินก็นะเข้าบัญชีวัดไปแล้วและทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถ้าทำอะไรแล้วดูดี ดูให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ อยากจะฝาก ทุกคนที่วัดบ้านเดือนะคะช่วยดูแลวัดมาบ้านเดือแทนหน่อยค่ะเพราะว่า ไม่รู้จะพูดดีหรือไม่ดี เพราะว่า
พูดเลยพูดเลย
เพราะเพราะว่ามองในอนาคตน่ะตัวเองอ่ะมองเห็นว่า ถ้าหากชาวบ้านแล้วก็พระที่อยู่ที่นี่ ไม่ประสานงานกันหรือไม่มองหน้าหน้ากันไม่ติด วัดบ้านเดืออาจจะกลับมาเป็นวัดร้างอีกครั้งแล้วก็รู้ว่าตัวเองคงไม่สามารถช่วยเหลือต่อไปได้ถ้าหากวัดนี้กลับมาเป็นวัดร้างอีกครั้งเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะในอนาคตว่า เราจะอยู่นานไปเท่าไหร่ แต่ละทีก็จะพยายามนะคะถ้ามีทรัพย์สินพอก็จะจะพยายามช่วยเหลือทีละนิดละหน่อยเพราะว่าเราเองก็มีครอบครัวมีหลานอีกสองคนจะต้องช่วยเหลือ ตัวเองก็ อายุมากแล้วสามีก็อายุมากแล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ช่วยดูแลแทนหน่อยค่ะ ขอบขอบพระคุณมากค่ะ
มีตัวแทนวัดบ้านเดือจะกล่าวอะไรสักนิดไหมครับ
พี่ก็นามสกุลนาคเกษมมาจากพญานาค
นะครับ ก็ คงคงเรียนเชิญผู้ช่วยนะเนาะนะครับในท่านอบตดีครับ มีอยู่ไหมครับ นะครับเป็นตัวแทนนะครับได้กล่าวขอบคุณนะครับทาง